สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ OverBoot ครับ และในวันนี้นะฮะเราก็จะมาต่อจากที่เรา random ไปนะครับ ในครั้งนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นปิกาจูมวยปล้ำกันนะครับ มาเซต support นะครับเราก็จะใช้
サポートセットを決めるのって悩むよね。
เกโคคาชิระแล้วก็อีวุยครับ
よろしくね。
เรามาเปลี่ยนเซต support กันบ้างนะครับ มา ในรอบนี้นะฮะโนมาจะเล่นตัวอะไรครับ ในรอบนี้นะฮะเราเจอกับกาเบียสครับ โอ้โหกาเบียสเลยทีเดียว ไม่เห็นกาเบียสตั้งนานเลยนะเนี่ย มา ปกติเห็นเขาเล่นแต่ปิกาจูลูคาริโอ แล้วก็ชเนรัว หลักๆก็มีแค่3ตัวนี้ที่ผมเห็นบ่อยๆนะครับอ๋อแล้วก็ไคกี้อีกตัวหนึ่ง มาเรียกเสียงเชียร์กันหน่อย
どっちのサポートでいく？
รอบนี้นะเราก็จะใช้อีวุยนะครับมา
私はいつも
เดี๋ยวขอบิ้วลมแป๊บหนึ่งเราขอ
感覚。
warm ก่อนรอบแรก
このバトルリングは広いね。
ยิงไฟฟ้าไปปลาทรายไม่โดน
うまく広さ
อะไรนี่นะเคาน์เตอร์กลับไปลุกขึ้นมานี่ก้นกระแทกไปโอ้โหไม่ได้ครับโดน Stone Edge เต็มเต็มเลยครับเป็นแบบคลีด้วยงัดไม่โดนคนละทางอะไรเคาน์เตอร์นี่ไฟฟ้าไปก้นกระแทกเข้าไป Flying Press แล้วก็ไวชาร์จไม่ได้ครับโอ้โหช่องว่างไวชาร์จหลังจากไวชาร์จเสร็จนะครับโดนจับนี่แบบจุดอ่อนเลย
減っているから気をつけてね。
โดนแบบคลีด้วย ผมนึกว่าเขาจะ Earthquake ครับแหมเขาควงโอ้กำลังเคาน์เตอร์ครับโดนจับครับโอ้แซนทูมเต็มๆครับ
サポートゲージが溜まったよ。
จะ combo ฮะโอ้ย combo นี่ติดตามากอะมาเลยนี่นะอะไรเคาน์เตอร์อะไรจับไม่โดนเตะลงมากันได้โอ้โห อีกแล้วโดนจับอีกแล้วเรียบร้อยครับโอ้เลือดเขาแทบไม่ลดเลย งานนี้จะไม่หมูแล้วครับสำหรับเจ๊จูคนนี้เป็นปิกาจูตัวเมียนะครับ
熱くなったらダメだよ。こういう時こそ冷静にな。
มาตอนที่รอบที่2ครับ
自分のポケモンを信じて頑張ってね。
มา ดิชาเข้าไปดิกอะไรนี่ลงมาโดนเคาน์เตอร์เต็มๆมาอ่ะกระโดดละนี่ไฟฟ้าดักเอาไว้ลุกขึ้นมานี่งัดขึ้นไม่ได้เลยเคาน์เตอร์ส่งเข้าไป Flying Press ไม่โดนครับควงอะไรโซนด้วยเคาน์เตอร์แล้วก็อัปเปอร์คัต ก้นกระแทก Flying Press เจาะล่างโอ้ไม่ได้ครับ combo อะไรเนี่ยมันไม่ติดแล้วเนี่ยปกติมันต้องได้นี่อะไรอะไรนี่แน่งัดขึ้นหม่งเข้าไป headbutt Discharge นี่ไฟฟ้าไปโอ้โห สไลด์มาด้านข้างครับโดนควงเข้ามาครับดังคอยนี่ส่วนในเคาน์เตอร์อัปเปอร์คัตอีกรอบหนึ่งก้นกระแทก Flying Press เจาะล่างไม่ได้ อะไรอ่ะเฮ้ยหรือว่ามันเกี่ยวขนาดตัววะไม่น่าเกี่ยวนะ เดี๋ยวนะอีวุยโอ้โหกำลังเอ้ยไม่ได้เกรงกลัวเลยเลยโดนจับเข้ามาครับ
必ず来るわ。
โอ้แรงมากครับสำหรับเมกากาเบียสแรงครับซีจีเบิร์ดมาเลยที่ชัดอ้าวเวนกำโอ้ยเอาเลสแมทเชอร์เต็มๆเลยอ่ะ กำลังกระโดดชาร์จเลยโอ้น่ากลัวมาก วุดไปนะครับ โอ้เอาเลสมาเชอร์ เหลือ79ครับยังอยู่
これ以上ダメージを受けるのはまずいよ。
ยังอยู่ discharge โอ้ไม่หนีอ่ะเนี่ยหนีอ่ะเฮ้ยอย่าหนีนี่ต่อยเข้าไปถีบเข้าไปครับ
フィールドにエネルギーが発生してるよ。
dropkick มา discharge โอ้ยใส่ discharge โดนจับอีกแล้ว เหลือ14ครับยังไงต่อ โอ้ไม่นึกเลยอ่ะไม่นึกว่าเขาจะใช้ท่านี้มันเป็นท่าที่ผมไม่รู้มันจะมีอ่ะ มันเป็นท่าพายุทรายรอบตัวนะครับเป็นตีรอบตัวแล้วก็ออกแนวเกือบเคาน์เตอร์ได้นะ ในรอบนี้นะฮะเราก็แพ้ไปก่อนครับ
次も頑張ろうね。
โอ้น่าเสียดายมาก
キル。
โอเคครับมาลุยกันต่อครับในรอบที่2ครับ ปิกาจูไปปั้มนี่ผมคิดว่าจะทำให้มันเล่นเก่งๆนะผมก็มีแค่ combo เดียวอะ <laughs> แต่ก็พยายามนะครับมันมีอยู่ทางหนึ่งผมจะพยายามฝึกอยู่ก็คือการ กระโดดกลางอากาศนะครับแล้วก็ไต่ไปด้านหลังแล้วก็ชนกับกำแพงอีกทีหนึ่งมันก็เด้งกลับมาตรงนี้มันจะทำให้เราได้ defense เพิ่มนะครับ มันเป็น buff พิเศษเฉพาะตัวนี้ตัวเดียว
バトル前ってワクワクするよね。
มันทำยาก จริงๆถ้าเกิดทำเป็นแล้วก็ทำง่ายนะแต่ผมทำไม่เป็น
相手はどんな作戦を。
โอเคครับมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
ランクの高い相手だね。
มาขอลองหน่อย ไม่ได้เว้ยเอาไว้ก่อนกันนี่เคาน์เตอร์ไม่โดนแล้วก็คลอมากันได้จับไม่ได้อะไรดิกอะไรนี่ต่อยเข้าไป
いつも以上に頑張っていこう。
dropkick มาเลย
ゲージはまだ半分か。
discharge นะโอ้ Wild Charge ไม่ทัน ถ้าเกิดมันควงไปก่อนนะผมว่าได้อะเดี๋ยวอะไรตีอะไรตีอะไรตีอะไรฮะตีอะไร dropkick เข้าไปอีกทีนึง discharge จะไปไหนฮะเดาะเลยเดาะงัดขึ้นไม่ทันครับ เอาใหม่เดาะใหม่นี่ไฟฟ้าเดาะใหม่นี่ headbutt งัดคางไปลงมาตีเข้าไปต่อย dropkick ไม่ได้ครับโดนสวนกลับมาด้วยเคาน์เตอร์ครับ อะไรเคาน์เตอร์เลยนี่ Flying Play เข้าไป Wild Charge โอ้ไม่สำเร็จชิบหาย โดนจับครับอีกแล้ว
は慎重。
อะไรเนี่ยโดนจับหลายรอบมากเลยไปครับ CG Burst มาลองกดได้ด้วย CG Burst นี่ discharge ไม่โดนโอ้โหมีโค้งด้านหลังด้วยมันเก็บด้านหลังได้เลยเฮ้ยนี่นะอาจจะจับอะครับไม่ให้จับตามด้วยทำไม่ตายได้หรือเปล่าไม่ได้ครับต่อไม่ได้จับต่อเตะเข้าไปแล้วก็ German suplex ครับหลังแอนไปก่อนเรียบร้อยครับ 1-0 ครับ แม่
今のバトルは面白かったよ。次も期待していい？
ตะกี้เกือบไปแล้วนะ โอ้ตอนแรกไม่มีควงมานึกว่าแม่งจะพลิกแล้วนะอุตส่าห์แปลง CG Burst แล้วนะ โอเคครับมาตอนที่รอบที่2ครับปล่อยไฟฟ้าไปเดี๋ยวขอ buff ก่อน buff ก่อน มัน buff ยังไงวะ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเนี่ย defense นี่นะอะไรจะจับอะไรฮะ dropkick เข้าไปกลางลำตัว
半分か。
discharge ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาจับไม่ได้ครับเขาก็โดดหลบ Wild Charge เข้าไปโอ้ชิบหายอีกแล้ว โดนจับนี่บ่อยมากครับ เหมือนเขาจะรู้จุดอ่อนด้วยโอ้โหโดนตีเข้ามาครับตีปกติด้วยคลีบ
危ないと思ったらブロック攻撃。
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรนะจะควงเหรอฮะนี่ anti-air เข้าไปด้วยท่ามง headbutt discharge เข้าไปโอ้ติด Stone Edge ครับ หินพุ่งขึ้นมาโอ้โดนไป combo งัดขึ้นครับตัดลำตัว โอ้ combo ปิดด้วยหางครับ เดี๋ยวไปครับซีจีเบิร์ดกดดันไว้ก่อนกดดันไว้ก่อนตามด้วยอีวุยมาลูกฮึดลูกฮึดเคาน์เตอร์เข้าไปแล้วก็ทาไม้ตายเห็นจะจับใช่ไหมเตะขึ้นไป เอาละถึงเวลาของท่าไม้ตายครับ Flying Thunderclap Press เต็มเต็มแรงด้วยแบบคลิด้วยนะดิชาเข้าไปดิชาเข้าไปโอ้โหอะไรอะไรเมกากาเบียอะไรเดี๋ยวกลัวแล้วกลัวแล้วโอ้โหจุบแล้วโอ้ยเมื่อกี้แดดผมถอยหลังจับหลบเมื่อกี้เราแดกถอยหลังหลบจับได้ครับ เกือบไปแล้ว อะไรฮะตีอัปเปอร์คัตกว่าละไม่ได้เว้ย Flying Press ซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ โอ้ยครับเกมนี้เราก็จบมาด้วย 2-0 แม่ 2-0 คืนนะครับตอนนี้ก็เท่ากันแล้วครับโอ้ยครับมาดูกันที่รอบ final round ครับ
バトルは見ていても面白い。
โอ้ตะกี้ หวาดเสียวมาก <laughs> คือตอนที่เขาไปไม่กล้ากาเวียนแล้วเขาจะจับโอ้โหเมื่อกี้เราแดดถอยหลังหลบพอดีเป็นแบบ นาทีชีวิตมาก <laughs> โอ้ยครับมาดูกันที่รอบสุดท้ายครับ มาขอทักทายมีรักแฟนเพลงกันหน่อย มีใครเชียร์ปิกาจูไหมหรือเชียร์กาเบียกันโอ้ยครับมาเริ่มกันครับด้วยเกโคกาชิระก่อน โอ้ยครับมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ อะไรปลาอะไรอุ้ย Dragon Claw เหรอฮะจับไม่ได้โอ้โห โดนตีเข้ามาครับนึกว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรชาร์จเข้าไปนี่เคาน์เตอร์อัปเปอร์คัต นี่ก้นกระแทก Flying Press โอ้ติด wall ครับแม่ นี่นึกว่าจะขึ้นโอ้ลงมาโดนจับเขากำลังเคาน์เตอร์พอดี อีกแล้วครับนี่เราโดนจับบ่อยมากสำหรับรอบแมตช์นี้เนี่ย
フィールドにエネルギー
เดี๋ยวอะไรโอ้โหโดนแซงก็มาแล้วตามด้วย Dragon Claw ครับเดี๋ยวดิกอ๋อดิกก็เสร็จสิครับนี่เนี่ยต่อยเข้าไป Flying Press เจาะล่าง Electro Web ไม่ได้ครับ อะไรนี่สวนในเคาน์เตอร์อัปเปอร์คัต มาลงมาใช้เลยเกโคชิระยิงน้ำไปแดกเข้าไปแล้วก็จับหน้าต่อยเข้าไปเรียกเสียงเชียร์แล้วก็ใส่คิกเข้าไปเต็มหน้าลุกขึ้นมาอ้าวเขาไปก็ไม่กล้ากาเบียดกดดันเหรอฮะเราก็มีเหมือนกันมาดิทาไม่ตายอ้าวเฮ้ยเอาเลยสแมชเชอร์มาเลย ใครจะได้เราได้เรียบร้อยเรียบร้อย มาเลยถ้าไม่ตายงั้นเหรออย่าวัด เรียบร้อยครับ เกมนี้ฮะเกมแรกก็เป็นของปิกาจูก่อนครับ 1-0 โอ้เมื่อกี้วัดใจมากถ้าเกิดเราโดนนี่ก็ตายครับ
次も同じサポートでいく？
เป็นช่วงที่นาทีชีวิตอีกแล้ว
自分のポケモンを信じて。
มาเลย อะไรอะไรอะไรอ่ะไม่โดนไม่โดน
エネルギーが発生してるよ。
เดี๋ยว กันได้กันได้โอ้จะจับผมนึกว่าเขาจะหยุดครับ
危険だけど、
เดี๋ยว Flying Press ไม่โดน
ここは
เคาน์เตอร์เข้าไปกันได้ อะไรเตะอะไรเคาน์เตอร์อีกทีนึงอะไรอุ้ยทนกับ Dragon Claw ครับเมื่อกี้หมัด อัปเปอร์คัตไม่โดน ยังไงไงดิกอะไรดิกอะไรชาร์จเคาน์เตอร์เข้าไปอัปเปอร์คัต ตีก้นกระแทก Flying Press เจาะล่าง combo มันไม่ได้หรอหรือว่าอยู่ที่ตัว Flying Press เข้าไปอีกทีนึง กำลังสงสัยอยู่เหมือนกันจับต่อ Electro Web อ้าวดานเลยมาเลยชาร์จเตะเข้าไป มาแล้วโลกขึ้นมาแล้วเกโกชิระยิงน้ำมาจะไปไหนฮะ การเหรอฮะการเหรอฮะนี่วายเท้าไปสตองโค สตันเนอร์มาเหลือ18ไปไหนจะไปไหนจับโอ้โหโดนควงโอ้กำลังทึดๆเลยโอ้ชิบหายกับไม่กล้ากาเบียดคิดว่าเราไม่มีกันเหรอมาซีจีเบิร์ดเหมือนกันยังไงดูเธอกันอีกนะติดชาร์จเข้าไปครับเรียบร้อย โอเคครับในรอบนี้นะฮะเราก็เป็นฝ่ายชนะครับโอเค ในรอบก่อนนะฮะเราเล่นอะไรนะเล่นแรนดอม เราแพ้เขาแบบ ไม่น่าแพ้ <laughs> มันสุ่มได้ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะรอบนี้เราก็ชนะมาได้นะครับ
次もこんな試合ができるといいね。
โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะครับและใครที่ชอบปิกาจูไม่ป้ามนะครับอยากให้มีอีกนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะฮะ ในคลิปหน้านะฮะก็
勝負もいいけど。
น่าจะเป็นจูไคกันบ้างโอเคครับงั้นเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ